อีกเทคนิคนึงนะคะในการ ทานขนมปังให้อร่อย นี่เลย A plus โกโก้ โกโก้แท้จากฝรั่งเศสนะคะ ผสมสารอาหาร ยี่สิบเก้า in หนึ่ง นะคะ ที่ช่วยบำรุงสายตา บำรุงกระดูก และบำรุงสมองค่ะ มีเบต้าแคโรทีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ และสามารถช่วยเผาผลาญกระตุ้นระบบขับถ่ายได้ดีค่ะ สารอาหาร ยี่สิบเก้า ชนิดนะคะ อยู่ในซองเดียวเลย สามารถชงดื่มได้ทุกเพศทุกวัย ทุกคนในบ้านนะคะ จะติดอกติดใจนะคะ ในรสชาติที่หอม โกโก้แท้นะคะ รวมถึงสารอาหารต่างๆนะคะ ของเราจะไม่ได้ใช้ครีมเทียม ที่เห็นเป็นคล้ายๆฟองๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผงน้ำมันรำข้าวนะคะ สกัดเป็นผง แทนครีมเทียมนั่นเองนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันเลวในหลอดเลือดได้ด้วย เราชงนะคะ แล้วก็คนคนคน แล้วก็ในส่วนของโกโก้ที่เป็นผงโกโก้ที่ยังละลายไม่หมดนะคะ เราก็เอามาทาขนมปังแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็สามารถที่จะชงแล้วก็ทำให้เด็กๆทานได้นะคะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ หรือ หรือว่าผู้ใหญ่เราๆก็สามารถ ดื่มแล้วก็ทานได้เช่นเดียวกันค่ะ
ไลฟ์สามมื้อเลยเหรอนก